พอกลับมาที่บ้านลาดนะคะหายไป2สัปดาห์กลับมาเรามี
โอ้โห
สิ่งปลูกสร้างใหม่กลับมา เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ <laughs> เติมเข้ามาในพื้นที่บ้านเดี๋ยวดูนะคะ
ครับ
นี่เป็นบ้านหลังเดิมโอ้โหผ้าขนหนูตาหลากสีมาก
ครับเอา
มันนอกมันนอก
เดี๋ยวเอาไว้ตากให้มันรอบๆๆๆเลย โหสุดยอดจริงอันนี้ก็เราก็เนื่องจากว่าบ้านหลังโน้นเนี่ยไม่มีครัวครับ
อืม
ไม่มีที่ประกอบอาหารไม่มีทำกับข้าวก็เลย
<coughs>
เราก็ต้องทำครัวเล็กๆนะฮะ
อืม
ก็เลยเกิดทำครัวขึ้นแต่ว่าเป็นทรงโมเดิร์น
อื
ที่ให้โจทย์กับช่างเขาไว้นะฮะ
ม
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเอาไหม
ค่ะ
เจาะเจออยู่เลยนะฮะ สงสัยช่างกำลังจะ ติดประตูหน้าต่างตรงโน้น นะครับเอ้ยประตูหน้าต่างว่างั้น กำลังติดประตูห้องน้ำไม่ใช่ติดประตูหน้าต่าง
เดี๋ยวพี่กำภูพูดถึงโครงให้หน่อยสิว่าทำไมถึงเลือกแบบโมเดิร์น
ก็ ที่เลือกแบบนี้เพราะว่าหนึ่งมันง่าย นะเราก็คิดว่าน่าจะใช้งบไม่เยอะเหมือนกับบ้านสไตล์ไทยๆที่มีจั่วนะครับแต่ว่าโครงสร้างนี่จะเป็นเหล็กนะฮะครับ
ให้ดูใกล้ๆ
ข้างบนเสา เป็นเหล็กนะ แล้วก็หลังคาเป็นเมทัลชีตนะฮะ เราก็อย่าทำทรงโปร่งโล่งเพื่อให้เห็นรอบทิศทางไม่มี
ผนัง
ผนังไม่มีฝาไม่มีกระจกไม่มีอะไรนะ
พื้นที่เท่าไหร่อะคะ
ห้องน้ำมีห้องครัวห้องนั่งทานอาหารเล่นๆรวมแล้วก็ประมาณสัก ห้องเนี่ย3 คูณ 4 2ห้อง แล้วก็2 คูณ 2ที่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ความยาวของพื้นที่เท่าไหร่นะช่าง ความยาวเนี่ย12 เมตร ความกว้าง เท่าไหร่ช่าง กว้าง6 เมตร ยาว12 เมตรกว้าง6 เมตร เทพื้นด้วยซีเมนต์ นะฮะ เทพื้นด้วยซีเมนต์ เนี่ยครับมีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ อยู่ในตัว
อืม
แล้วก็มีห้องครัว
งงไหมว่าทำไมต้องมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำอยู่ในครัว
ก็เผื่อแม่ครัวร้อนจัดต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ
<chuckles> ฮะ อ๋อเผื่อใครกินอาหารแล้วท้องเสีย
ท้องเสียก็วิ่งเข้าห้องน้ำเอามันอยู่ใกล้ๆ
<chuckles> อ๋อเหรอ เดี๋ยวเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนตามห้องเมื่อกี้นี้นะคะเอาห้องแรกก่อนห้องที่คุณกำภูยืนอยู่นี่คืออะไร
ครับ ห้องแรกนี่จะเป็นห้องนั่งทานกาแฟ
อ๋อ
นั่งทานอาหารนะครับนั่งทานอาหาร
เข้าใจละ อ๋อ
ก็จะมีเก้าอี้โต๊ะ นั่งทาน
มีเคาน์เตอร์นั่งแบบว่าหันหน้าหย่อนขาอะไรเงี้ยเหรอ ประมาณนั้นป่ะ
ไม่มีหย่อนขา มีเก้าอี้นั่ง
อ้าว แล้วโครงนี้ไม่ทำอะไรเนี่ยนี่ไง
จะเป็นรั้ว
ต่อไปแล้วเนี่ยล็อกไว้เรียบร้อยล็อกกระเสาเนี่ย
อันนี้จะเป็นรั้วก็คือเดี๋ยวเราเอาไม้มาตี
ตีระแนง อ๋อ
เพื่อกันหมา กันอะไรไม่ให้เข้ามาในบริเวณนี้
ส่วนห้องที่สอง
ห้องที่สองนี้จะเป็นอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ ไว้สำหรับวาง อาหารอะไรเผื่อลูกค้าสั่งก็จะได้วางโอ้ยลูกค้าพนะทำยังไงจะเป็นร้านอาหารเนาะ
<laughs>
แม่ครัวทำอาหารตรงนี้นะครับก็จะมีเตาแก๊สมีอะไรตรงนี้อะไรมี ที่ ซิงล้างจานนะฮะ พวกอุปกรณ์แก๊สทั้งหลายก็จะอยู่ข้างล่าง นะครับก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ อันนี้คุณรัชนีว่าเสร็จหรือยัง
อ๋อมันเป็นลาย
<laughs> นึกว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
กระเบื้องอ๋อ
จริงๆเป็นลายกระเบื้องนะครับอันนี้มันเสร็จแล้ว
โอ้โหใครเป็นคนเลือกลายกระเบื้องเนี่ย
นะ ครับ ยายทรายฮะยายทราย
มีคลาสมากๆ
ครับ
<laughs> ดูรวมๆแล้วแพงไหมคะ
ถามว่าแพงไหม
งบเท่าไหร่
แพงที่ช่างใช่ไหมพี่สำราญ อ๋อไม่ใช
<laughs> ค่าตัวช่างแพงเหรอ
่ ครับ
ยังไม่ได้สักบาทเลย
ช่างยังไม่ได้ตังค์
ไม่อยากจะเมา
ช่างยังไม่ตังค์เลย
หลังใหญ่ก็ยังไม่ได้
หลังใหญ่ก็ยังไม่ได้เลยช่าง
เห็นไหมล่ะ ช่างเนี่ยกลุ่มเดียวกับที่สร้างหลังนี้ช่างก็บอกว่าสร้างหลังนี้เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ตังค์
หลังนี้ก็คงจะไม่ได้ตังค์อีกเหมือนเดิม
ก็มาสร้างหลังนี้ต่อ
นี้สี่ใช้ช่าง4 คนครับ
อืม
และหลังนี้ใช้ช่าง3
อืม
จะเริ่มลดลงลดลงครับ
ลดลงฮะเหลือต่อไปจะเหลือช่างคนเดียวฮะ
<laughs> ช่างหายไป
ครับ
<laughs> อยู่ที่ไหนช่างตายหมด
หลังโน้นไม่ได้หลังนี้จะได้ได้ยังไง
<laughs>
แต่ค่าวัสดุอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับเนี่ยโครงเคิงทั้งหมดนี้นะฮะ ก็หลักแสนแล้วครับ เนี่ย ประมาณนี้ก็คือหลักแสนละ
ค่ะ เดี๋ยว
ยังไม่รวมค่าช่างนะยังไม่รวมค่าช่าง นะฮะ
พูดถึงโครงข้างล่างนิดหนึ่งเห็นว่าดินมาถมเพิ่มเหรอคะ
เราเอาดินมาถมเพิ่มเพราะว่าเดิมมันที่มันต่ำ นะครับก็รู้สึกจะเพิ่มไป3คันรถนะ เสร็จแล้วก็ตอกเข็ม ด้านล่างนะครับเพื่อกันไม่ให้ ดินกันไม่ให้เกิดการทรุดตัว นะฮะ
มีเข็มด้วยเหรอ
ในระยะยาว โอ้ตอกเข็มเยอะเลยครับข้างล่างเนี่ย
ที่นี่ได้ข่าวว่าดินเหนียวมากทำไมต้องเข็มด้วยอ่ะ
มันก็เกิดการทรุดตัวได้ครับในอนาคตระยะยาวไม่ว่าจะดินอะไรก็แล้วแต่ดินภูเขายังทรุดตัวเลยครับ
เหรอ
ถ้ามีฝนตกนานๆอะไรนานๆ นั้นเราก็เลยถ้าเป็นบ้านปูนบ้าน ซีเมนต์เนี่ยมันจะต้องตอกเสาเข็ม ข้างล่างเอาไว้ลึกหน่อยเพื่อกัน
อืม
ทรุดตัวแตกร้าว ไม่เหมือนบ้านไม้นะฮะบ้านไม้นี่เราไม่ต้อง ลงเข็มก็ยังได้นะ อ่ะ พาแวะมาดูห้องน้ำ เรียบร้อยหรือยังอ้าวลองเข้ามาดูข้างในนะฮะ ว่า ได้ติดตั้งโถชักโครก สายฉีด แล้วก็ฝักบัว เสร็จสับเรียบร้อยก็ทำเป็นแบบสไตล์ง่ายๆนะครับคือฉาบ อันนี้เขาเรียกฉาบหยาบนะฮะ ฉาบหยาบไม่ได้ฉาบเรียบ อันนี้ฉาบหยาบ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ทาสีอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทาครับ คือ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ประหยัดฮะครับ แต่ว่าทางด้านนี้ช่างกำลัง ฉาบอยู่นะครับนี่ ในช่างอุ้ยไม่ใช่ในช่างเป็นนางช่าง
<laughs> เก่งจังเลยอ่ะ
คุณพี่ ครับเป็นช่างผู้หญิงนะแต่ว่าทำงานเก่งมากนะครับคุณพี่ นะครับเป็นคนบ้านไหนครับคุณพี่
อ๋ออยู่สุรินทร์ค่ะ
อ้าวนี่เป็นคนสุรินทร์บ้านเดียวกันตัวนี้
คนสุรินทร์ค่ะ
คุณสุรินทร์คือเว้าอีสาน
คนบ้านเฮา
เราอีสานค่ะ
เว้าอีสานก็ได้
โอ้
จ้ะ
ครับ
โอ
โห
้ดูความละเอียดของ งานนะคะเบิ่งเด้อ
คุณพี่ฉาบมานานหรือยังอ่ะ
10 กว่าปีแล้ว
โอ
อ๋อ้เก่งเนาะ ทำเป็นช่างปูนหรือช่างไม้ฮะหลักๆเป็น
ช่างปูน
อ
ช่างปูนเป็นหลักื
ม
ก่ออิฐฉาบปูน
ก็อิจฉาปูน
แล้วก็กระเบื้องก็ทำได้ไม่เก่งมาก
อ๋อกระเบื้องต้องเป็นแฟนพี่เขาใช่ไหม
แต่
อ่า
เขาก็จะครบนะฮะเพราะว่าสองคนเขาจะรับเหมา
อืม
คุณรัชนีจะต่อเติมบ้านจะอะไรอย่างเงี้ยติดต่อเขาได้นะ
อ
เพราะว่าเขาถ้าเป็นงานปูนงานกระเบื้องงานอะไรเนี่ยเขาก็จะเก่งจริงๆก็ทำได้ทั้งหลังถูกไหม
ืม
ทั้งหลังค่ะ
ทั้งอย่างหลังเนี่ยเขาก็จริงๆก็คือเป็นช่าง สามคนเองนะ คุณพี่กับแฟนเขาแล้วก็ช่างสำราญ นะฮะช่วยกันช่างสำราญเนี่ยอาชีพหลักของเขาจัดสวนฮะ
นี่นะ
แต่ว่าเขาก็จะทำพวก บ้านโครงเหล็กอะไรได้ทำได้ทุกอย่างครับ
อืม
ทำได้ทุกอย่าง
เห็นพี่เขาแล้วอายไหม
ฮะ
เห็นพี่แล้วเขาอาย
อายสิเราฉาบไม่เป็นนะเนี่ยไม่ใช่ฉาบได้ง่ายๆนะ อยากจะฉาบเหมือนกันน่ะ
เขาบอกว่า ถ้าอยากเก่งเรื่องไหนก็หาแฟนที่เก่งเรื่องนั้น
อ้าวเหรอ อ๋อ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออนี่ไงแฟนเพิ่นฉาบปูนเก่งเราก็เก่งนำ
โอ้ยอย่าว่าแต่ฉาบปูนเลยกล้วยฉาบยังทำไม่เป็นเลยฮะ
<laughs> เอาถ้าอยากได้แฟนพูดเก่งก็ต้องหาแฟนเป็นพิธีกรเนาะ
โอ้ยหานักเทศโลด ไปวัดคุณน่ะ
<laughs> วิธีการก่อสร้างของคุณกำภูเนี่ยเขาก็จะใช้วิธี ซื้อวัสดุเอง
ครับ
ออกแบบเองในวงเล็บก๊อปปี้จากอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย <laughs> เปิดในภาพใน
<laughs> ครับประมาณนั้นฮะ
Google แล้วก็เอามาประยุกต์ว่าตัวเองชอบแบบไหน
ครับ ใช่จากที่ไม่เคยทำบ้านนะก็ ก็เริ่มเป็นเหมือนกันนะเป็นหมายความว่ามองออกว่าโครงมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่า
ค่ะ อืม
ทำเนี่ยทำไม่เป็นก็ต้องอาศัยช่างเขาใช่ไหมฮะ
ซื้อวัสดุอุปกรณ์ไปแล้วประมาณ100,000
อ๋อ
บาท
ใช่ใช่ใช่
ครบยังต้องซื้ออีกไหม
ครับ น่าจะหมดแล้วนะ
ซื้อมาครบแล้ว
ไอ้ที่ว่าน่าจะหมดแล้วคือเงินน่ะน่าจะหมดแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ครับ
เอาอุปกรณ์ครบหรือยัง
ฮะ อ๋อ ส่วนใหญ่ก็คงครบแล้วล่ะ
อืม
นะอาจจะขาดก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละนะฮะโครงสร้างข้างบนเราจะเห็นนะครับว่ามีหลังคาเมทัลชีทเราไม่ความซับซ้อนจะน้อยมากนะครับแล้วก็ใช้
ค่ะ สาดไหมเนี่ยฝนเนี่ย
อาจจะมีถ้าตกหนักๆลมแรงๆก็คงสาดบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นบ่อยๆหรอกคุณรัชนี
ที่นี่เพชรบุรีนะ
ครับก็ไม่เป็นไรอยู่กับลมกับฝนบ้าง
มันทางจะตรงใต้แล้วนะ
ก็ให้เหมือนกับละอองฝนมาแล้วก็นุ่น
ไม่คือถ้ามันเปียกแล้วมันเปียกหมดเลยนะพี่กำภู
เช็ดเอาช่างมัน
น่ะ
ครับ แล้วก็
<laughs>
มีฝาเชอร่าเป็น เอาไว้กันนะครับเวลาฝนสาดอะไรเนี่ยนะฮะ
กันศาสตร์
แล้วก็เมทัลชีทก็เท่านี้เองนะโครงสร้างไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะทำครัวเนี่ย
ค่ะ
หมดเป็นแสน
พี่กำภ
แสนกูว่า
อันนี้พี่หมดถูกแล้วนะ
ครับจริงเหรอ
บางคนทำอย่างเงี้ยนะ 2-3 แสน
จริงเหรอ
จริง
อุ้ย
อ๋อจริงๆถ้าเป็นระบบเหมาอ่ะ
ของเราไม่มีฝาเลย ของเราไม่มีฝาเลยนะ
ไม่แต่เป็นระบบรับเหมาเนี่ยเขาก็ 2-3 แสนนะแล้วแต่
ครับ ก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่าเราก็ลองดู สร้างแต่ละอย่างเนี่ยเราก็พอเราจ่ายค่าวัสดุเองอะไรเองมันก็ช่วยลดลงไปได้เยอะแหละประมาณนั้น
นะเกือบเดือนละได้ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานว่าใช้ได้ตามที่วิศวกร
ครับ อ๋อ
<laughs> เขาออกแบบไว้หรือเปล่า
อ๋อคุณจะมาลอง ขี้อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่จะมาลองผัดข้าวเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าอย่าตั้งครัวใกล้กับห้องน้ำ
มันมีห้องน้ำอ๋อ ครับ อ๋อ
คนก็จะเข้าใจว่าจะไป
ครับ
อย่างเดียวจริงๆอาจจะไปทำกับข้าว
เหรอ
ระหว่างที่แม่ครัวกำลังผัดคนข้างในก็
มันก็จะได้เอากลิ่นก็ปนๆกันมาก็ดีนะ
<laughs> น่าเกลียดอ่ะ โอ้ ยคุณนึกเนี่ยเอาห้องน้ำไปไว้ใกล้ห้องครัว
อ้าว นี่แหละมันดี
<laughs> เอาเดี๋ยวลองมาใช้งานกันนะถ้าจะเสร็จอีกประมาณ2
ครับ
สัปดาห์เสร็จไหม
ครับ เสร็จครับเนี่ยเสร็จแล้วสัปดาห์นี่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะช่างเขาบอกวันสุดท้ายที่เสร็จแล้วนะแต่ว่าอาจจะเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม ได้ แต่พี่กำภูอย่าลืมนะเฟอร์นิเจอร์เตียงอาหารไอ้โต๊ะอาหารน่ะอย่าลืมโต๊ะอาหารที่จะมาลงมันต้องสวยงาม
เฮ้ย
วันนี้วิ่งไปดูเลย
ก็ช่วยกันหน่อยสิจะโต๊ะอาหารเนี่ยหมดทุนแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ว่าปูเสือนะ
ใคร
ปูเสือนั่งกิน
เอางี้ไหมใครจะมานั่งก็
เอาเสือ <laughs>
คนละชุดโต๊ะคนละชุด นะหรือไม่ก็ผมปูเสื่อให้นั่งอย่างเดียวนะเอา
ที่พูดว่าหมดทุนเนี่ยไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
หมดแล้ว ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆคือถ้าตอนเนี้ยปูเสื่ออย่างเดียวแต่ถ้าอยากนั่งโต๊ะให้ซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มาเองเอางี้ดีกว่า
น่าสงสาร เดี๋ยวกดติดตามกำภู รัชนี Official นะคะกดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะเดี๋ยว
ครับ
อัพโหลด
ครับ
คลิปที่มีความคืบหน้าให้ดูเรื่อยๆวันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ